ส่งกำลังใจให้ต่อและแอฟ ชาวเน็ตแห่วิเคราะห์หลังเรตติ้งตอนล่าสุดลดฮวบ เรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ทราบโพลละครสำหรับขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ทางช่องวัน 31 คว้านางเอกมากความสามารถอย่างแอฟ ทักษอรคืนจอแก้ว ประกบพระเอกรุ่นน้องอย่างต่อ ธนภพ โดยในตอนออกอากาศตอนแรกคว้าเรตติ้งทั้งประเทศไป 2.0 เป็นการเปิดตัวได้ดีมากของสถานีสำหรับปัจจุบันเนื้อเรื่องได้ดำเนินมาถึง EP ที่ 4 แล้ว โดยเนื้อเรื่องมีความสนุกแถมยังน่าติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่อยู่ไปอยู่มานั้นเรตติ้งเปิดตัวตอนแรกอยู่ที่ 2.0 แต่ตอนนี้เรตติ้งลดลงมาอย่างไม่น่าเชื่อ เหลืออยู่แค่ 1.926 เท่านั้น ซึ่งหลายๆคนก็ยังคงงงอยู่ว่า เพราะเหตุใดถึงเป็นเช่นนี้ โดยมีชาวเน็ตในกระทู้พันทิปวิเคราะห์เอาไว้ว่า 1. ฐานคนดูช่องจะอยู่ในกทม.กับต่างจังหวัด เขตเมืองเป็นหลัก ทุกเรื่องเป็นแบบนี้ และเวลาคิดหาค่าเฉลี่ยทั่วประเทศ เขาจะให้น้ำหนักคำนวณเรตติ้งกับต่างจังหวัดเกือบ 80-85% เป็นตัวคูณแล้วมาหาเฉลี่ยทำให้เฉลี่ยออกมาน้อย เมื่อเรตติ้งช่องที่ต่างจังหวัดน้อย เรตติ้งเฉลี่ยทั้งประเทศจึงลดลง แม้จะได้เรตติ้งกทม.สูงก็ตาม เรตติ้งกทม.ขอเกิดใหม่ 3 บวกทุกตอน อยู่อันดับ 2 รองจากช่อง 7 ที่ 4 บวกมาตลอด นี่เพิ่งผ่านมา 3 ตอน 2. เคยคุยกับคนในช่องวัน เขาว่าช่องเน้นละครค่ำสำหรับเขตเมือง เพราะมีละครทำเรตติ้งจากต่างจังหวัดช่วงหัวค่ำที่เรตติ้งดีอยู่แล้ว ก็เลยกระจายประเภทละครตามกลุ่มเป้าหมาย ไปแต่ละช่วงเวลาออนแอร์ 3. คนดูช่องวันจะสวิงตามเนื้อหาละครของช่องหลัก2ช่อง หากช่องหลักละครเข้าสู่เนื้อหาเข้มข้นขึ้น เรตติ้งช่องวันจะลดลง ซึ่ง2ช่องหลักละครจะออนแอร์เริ่มต้นเรื่องเร็วกว่าช่องวัน ละครช่องวันเรื่องอื่นๆก็จะสวิงขึ้นลงแบบนี้ตลอด แต่ว่าเรตติ้งหลายเรื่องสวนทางกับกระแสความดังที่มีต่อเนื่อง การผันแปรตามละครช่องหลัก เช่นช่อง 7 เรื่องเงาบุญตอนนี้ เนื่องจากเงาบุญกำลังเข้มข้น ย่อมเป็นไปได้สูงที่คนสวิงไปดูเงาบุญก่อน วิ่งตอนที่ 1 ถึง 4 ตอนแรกของเงาบุญก็สวิงเรตติ้งขึ้นลงเช่นกัน ขณะที่ขอเกิดใหม่ปูเรื่องมา 2 EP เพิ่งเริ่มต้นเข้าเรื่องเมื่อ EP ที่ 3 ครึ่งหลัง และเพิ่งออนแอร์ไป 3 EP คนย้อนกลับมาดูได้ภายหลัง 4. ช่องวันเปิดให้ดูผ่านออนไลน์ไลฟ์เพียงแค่แพลตฟอร์มของช่องทำให้ช่องทางการติดตามมีน้อย คนยังไม่นิยมใช้สูงเท่าช่องทางอื่นๆในการดูออนไลน์ ถ้าเปรียบเทียบกับช่องหลัก2ช่อง ซึ่งใช้อยู่หลายช่องทางตามนี้ แม้เรตติ้งน้อย แต่ทำไมโฆษณาช่องวันจึงเยอะ เนื่องจากกระแสละครดี บวกกับใช้นโยบายเจาะกลุ่มคนดูชัดเจน 5. กระแสคู่จิ้นต่อแอฟสำหรับคนเช็คจากสื่อโซเชียล และข่าวที่สื่อนำเสนอจากทุกแพลตฟอร์ม ที่โปรโมทและละครออนแอร์ เรื่องนี้ผ่านมากๆ เรื่องอายุแทบไม่เห็นความต่าง คนที่วิจารณ์คือคนที่ไม่ดูเอาแต่ความรู้สึกมาวัดจากอคติต่อดารา เช็คประวัติจะรู้ ซึ่งปัจจุบันคนดูเปิดใจเรื่องอายุต่างกันมากขึ้น ลัดฟ้ามหารัก กระแสขนาดในสมัยนั้นยังดังมาก เรตติ้งก็ดี เพลงก็ฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง เว้นแต่กลุ่มคนไม่ดูจะไม่ดูแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อถามความเห็นก็จะตอบไปไม่ชอบตั้งแต่แรกโน่นนี่นั่นเสมอ เหตุผลเรตติ้งน้อยลงตามที่เราพูดข้างบนค่ะ ละครช่องวันฐานคนดูอยู่ระดับนี้อยู่แล้ว นั่นคือคำตอบหลักจากการคำนวณตัวเลขสถิติเทียบกับเรื่องอื่นๆในช่องที่ผ่านมา เรตติ้งของช่องวันมักสวนกับกระแสละคร ละครดัง เรตติ้งน้อยก็หลายเรื่อง เช่น หัวใจศิลาและใบไม้ที่ปลิดปลิว แต่ทั้งสองเรื่องเรตติ้งกลับมาดี ตอนใกล้จบ EP หลังๆ แต่ละครและนักแสดงดังมาก ตั้งแต่ละครเริ่ม on อันนี้เราไม่ได้วิเคราะห์จากความรู้สึก แล้วเอาตอบแทนทุกคนนะคะ